ไปติดตามกันต่อค่ะ เมืองไทยประกันชีวิตและมูลนิธิเมืองไทยยิ้มค่ะ มอบผ้าห่มต้านภัยหนาว โดยทางด้านของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนได้ร่วมกับมูลนิธิเมืองไทยยิ้ม จัดกิจกรรมมอบผ้าห่มต้านภัยหนาวภายใต้โครงการอบอุ่นกับเมืองไทยประกันชีวิต ซึ่งในโอกาสนี้ค่ะ คุณสาระล่ำซำประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ได้มอบผ้าห่มต้านภัยหนาวให้แก่โครงการห่มรักของบริษัทบรอดคาสต์ไทยเทเลวิชั่นจำกัด สร้างความอบอุ่นแก่ประชาชนในอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ และยังได้มอบผ้าห่มต้านภัยหนาวให้กับรายการสถานีประชาชน สถานีโทรทัศน์ไทย PBS ต่อเนื่องเป็นปีที่ 12 เพื่อสนับสนุนโครงการสถานีประชาชนสัญจรเพื่อน้องที่ห่างไกล ณ โรงเรียนบ้านนาบง อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านสำหรับผ้าห่มที่นำมาในโครงการนี้ค่ะ ผลิตโดยวิสาหกิจชุมชนบ้านวัดจากแดง เศรษฐกิจพอเพียง ด้วยกระบวนการอัพไซคลิ่งซึ่งเป็นโครงการอบอุ่นกับเมืองไทยประกันชีวิต ประจำปี 2568 สามารถช่วยลดขยะขวดพลาสติกได้รวม 15,708 ขวด และผ้าห่มจำนวนดังกล่าวเทียบเท่ากับการปลูกต้นไม้ใหญ่ 157.08 ต้นค่ะ สะท้อนการดำเนินงานตามแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนอย่างเป็นรูปธรรม โดยภายในงานนะคะยังได้รับเกียรติจากคุณปราโมทศักดิ์กำจร รองกรรมการผู้จัดการอาวุโส บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และคุณพิตราพรบุญยรัตพันธ์รองประธานกรรมการมูลนิธิเมืองไทยยิ้ม ร่วมเป็นผู้แทนในการมอบผ้าห่มต้านภัยหนาวให้แก่หน่วยงานพันธมิตร ด้านสื่อมวลชน เพื่อส่งต่อความช่วยเหลือไปยังประชาชนในพื้นที่ต่างๆ อีกด้วยค่ะ
เป็นกิจกรรมของเมืองไทยประกันชีวิตนะครับที่ทำดีมาอย่างต่อเนื่องให้กับสังคมไทยทีเดียวครับ